สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน บนโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับหรือว่าที่เราจะเรียกกันสั้นๆนะครับว่าแอปตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นแอปที่ช่วยในการเขียนโปรแกรมนะครับโดยที่เรา ถ้าเป็นเวอร์ชันบนเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็จะเรียก ตัวนี้ว่า Scratch แต่คราวนี้เมื่อเอามาทำในโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องแท็บเล็ต มันก็จะ ทำให้ พื้นที่ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้นเขาก็จึงสร้างแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า Scratch Jr เริ่มต้นนะครับนักเรียนก็คลิกไปที่ตรง Play Store แตะไปที่ Play Store เสร็จแล้ว นักเรียนก็ พิมพ์ค้นหาว่า Scratch Jr ตัวนี้นะครับ Scratch Jr เมื่อนักเรียนค้นเจอปุ๊บ นะครับก็คือ Scratch Jr นะครับหรือว่าที่เป็นตัวย่อของคำว่า Junior ให้นักเรียนคลิก ติดตั้ง แล้วก็รอสักครู่ เสร็จแล้วนักเรียนจะแตะตรงข้อเปิดก็ได้นะครับหรือว่า นักเรียนก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ตัว Scratch Jr ก็จะปรากฏไอคอนขึ้นมา ว่า Scratch Jr แตะขึ้นมา คราวนี้ก็จะถามว่าจะให้อนุญาตถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอหรือไม่ก็ตอบอนุญาตไป แล้วก็เข้าถึงรูปภาพหรือสื่ออุปกรณ์ไหมก็ตอบอนุญาตไปเพราะว่าแอปตัวนี้ค่อนข้างจะเชื่อถือได้บันทึกเสียงไหมก็แตะอนุญาต คราวนี้นะครับก็จะเริ่มต้น ว่าจะ ทำการเรียนที่ไหน เราคลิกที่บ้านก่อน แต่จากนั้นแตะที่บ้าน ตัวนี้นะครับก็คือ เราก็จะเข้าสู่ โหมด การทำงานของเรานะครับเราเริ่มต้นครั้งแรก นะครับโดยที่เรายังไม่มีไฟล์อะไรอยู่เลยเราก็แตะเครื่องหมายบวก คราวนี้นะครับครูก็จะมา แนะนำ ว่า ตัว ส่วนประกอบมีอะไรบ้างเริ่มต้นนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นการเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นมานะครับเพิ่มตัวละคร ซึ่งตัวละครเราสามารถที่จะ เพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมในการบังคับให้ตัวละครแต่ละตัวนั้นทำอะไรได้บ้าง นะครับ ต่อมาส่วนที่ 2 นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ ส่วนที่ เป็นตัวการควบคุมฉากนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็คือให้เป็นโหมดเต็มจอ ตัวนี้เป็นการแสดงกริด ส่วนตัวนี้เป็นการเลือกรูปภาพ นะครับ ตรงนี้ จะเป็นการพิมพ์ว่าฉากนี้ชื่อว่าฉากอะไร ส่วนตัวนี้ก็คือเราก็จะให้ตัวละครนั้นที่หมุนไปกลับสู่จุดเริ่มต้น ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเป็นรูปธง นะครับ เป็นรูปธงก็คือ เราก็จะบังคับว่าถ้ามีการคลิกตัวนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นโปรแกรม ส่วนตรง นี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มฉาก นะครับ เพิ่มฉาก แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็น กลุ่มของโปรแกรม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ของชุดคำสั่งนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น ชุดคำสั่ง ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามกลุ่มคำสั่งที่นักเรียนได้เลือกไว้นะครับ คราวนี้เราก็จะลองมาใช้งานโปรแกรม เริ่มต้นนะครับ นักเรียนก็ สามารถที่จะ คลิกเครื่องหมาย ตัวแมวนี้นะครับ เพื่อเรา จะสามารถที่จะแก้ไข สีให้มันได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะ ยังไม่แก้ไข ต่อมาเราสามารถที่จะเพิ่มตัวละครได้นะครับ โดยที่ เราอาจจะคลิก แตะตัวละครตรงนี้แล้วก็แตะเครื่องหมายถูก แตะเครื่องหมายถูกคราวนี้เราก็จะลบแมวออก เราก็แตะค้างไว้ แตะค้างไว้ที่ตัวรูปแมว จากนั้นก็จะเจอเครื่องหมายกากบาทให้แตะปิดไป ตอนนี้ก็จะเป็นรูปแมวรูปม้าลายแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาม้าลายขยับไปตรงไหนก็ได้ หรือ จะย่อ ตัว ม้าลายสักหน่อยก็ได้นะครับ โดยที่เราก็จะไปแตะที่ตัวนี้ แล้วก็ ลากมา จากนั้น นะครับ จากนั้น นักเรียนก็ เราก็จะเริ่มการเขียนโปรแกรมตัวนี้นะครับถ้าเราแตะค้างไว้ เราก็จะเจอว่าถ้าเราจะให้เริ่มต้นก็คือเริ่มต้นที่ธงเขียว ตัวนี้ก็คือเริ่มต้นเมื่อแตะตัวม้าลาย ส่วนตัวนี้ก็คือเริ่มต้นเมื่อตัวละครอีกตัวสัมผัสกัน ส่วนคำนี้ก็คือเริ่มต้นเมื่อมีการส่งจดหมาย จากตัวละครอื่นเข้ามา คราวนี้ครูก็จะขอเริ่มต้นโดยที่ แตะ ไปที่เครื่องหมาย แตะที่ม้าลาย แล้วจากนั้นก็จะเดิน ไปกี่ก้าว เราเอาเดินไป7ก้าวแล้วกัน เดินไป7ก้าวเสร็จ จากนั้นให้ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนกี่ก้าวเอา2ก้าว นะครับ แล้วจากนั้นก็จะให้มีการ พูด คำว่าสวัสดีหรือนักเรียนก็จะแก้ไข ได้นะครับ แก้ไข เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ฉัน ชื่อ ฉันชื่อมาลายเสร็จปุ๊บ กด enter คราวนี้ก็ลองเล่นดู คราวนี้อยากจะเปลี่ยนฉากหลังให้แตะ ที่เครื่องหมาย วิวตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตัวนี้ แล้วก็เราก็จะเลือกฉาก เสร็จปุ๊บแตะเครื่องหมายถูก คราวนี้เราก็เพิ่มตัวละครเข้าไป เพิ่มตัวละคร เอาหมูละกัน แตะเพื่อลดขนาด อันนี้เพิ่มขนาด ต้อง ตัวลดขนาด คราวนี้ถ้าจะให้หันหน้ามาหา เราก็ ใส่เครื่องหมาย ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ เริ่มต้นว่าเมื่อมีการสัมผัสกัน จากนั้นก็ ให้พูดว่า สวัสดี ฉัน คือ หมู แต่ในที่นี้นะครับ เรายังไม่มีการจบ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ใส่เครื่องหมายจบให้มันด้วยนะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมครับครูแตะที่ตรงเครื่องหมายย้อนกลับ จากนั้น ครูแตะที่มาลาย โอเค ก็ครูก็ขอให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้านักเรียนเขียนโปรแกรมอะไรแล้วนะครับ นักเรียนแคปหน้าจอ มาส่งครูด้วยนะครับ โอเคครับผม ถ้างั้นเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ